สวัสดีครับพวกเราตื่นกันยังเนี่ย วันที่หนึ่งสิงหาคมนะครับก็ วันนี้เป็นวันแรกของเดือน วันนี้ก็มีเรื่องสำคัญเปลี่ยนแปลงเรื่องหนึ่งนะก็คือตอนนี้ผมอยู่ที่สวนเบญจสิรินะครับ ก็จะมีการเปิดสวนเร็วขึ้นแล้วนะก็คือจะมีสามสวนนะครับที่เปิดเร็วขึ้น อันนี้ก็มีสวนเบญจสิริตรงสุขุมวิทตรงข้างๆห้างเอ็มโพเรียมนะก็จะเปิด ตีสี่ครึ่ง ถึงสี่ทุ่มนะครับขยายเวลา เอ่อเปิดเร็วขึ้นแล้วก็ปิดช้าลงเพื่อให้พวกเรามีโอกาสมาใช้สวนสาธารณะกันมากขึ้นนะก็จะมีสามสวนนะครับ มีสวนลุมพินี สวนเบญจสิริแล้วก็สวนจตุจักรที่อยู่ติดกับตัวสถานีรถไฟฟ้าตอนแรกเขาจะ ตอนแรกจะทำเปิดหมดทุกสวนแต่ว่าพอคิดไปคิดมาลองเปิดสามสวนก่อนว่า บางสวนอาจจะไม่พร้อมแล้วก็อาจจะไม่มีความต้องการนะตอนนี้ก็เปิดเปิดมากเกินไปผมว่าก็ทำให้เปลืองทรัพยากรและเรื่องความปลอดภัยอะไรต่างๆด้วย ก็ทดลองเปิดสามสวนก่อนครับสวนที่มีคนสวัสดีครับเป็นไงพี่รปภ ขออนุญาตถ่ายไลฟ์นะ เปิดตีสี่ครึ่งไหมมั้ง
ครับผม
พร้อมไหม
พร้อม
ปลอดภัยไหมเนี่ย
ขอบใคร
ไฟแสงสว่าง มีรอพอกี่คน
มีทั้งหมด ห้าคนครับ
แล้วก็เดินดูรอบๆ
ครับผม
ห้องน้ำเรียบร้อยเปิดนะมีคนมาวิ่งแล้วนะนะ
เรียบร้อยร้อย
โอเคนะวันนี้เปิดตีสี่ครึ่งนะ
ครับผม
โอเคครับพร้อมนะ
ครับผม
ดูแลให้ดีๆนะ
ครับครับ
เดินดูด้วยครับ
ครับครับ
อ่า เราก็มาดูนี่ผมก็มาจากบ้านนะก็ใกล้ๆนี่อยู่ใกล้บ้านเราวันนี้มาคนเดียว เพราะว่าวันนี้พักเพื่อ <laughs> เพื่อนคงพักผ่อนกันนะเมื่อวานก็มาดีนะสนุกดีวิ่งสิบเจ็ด สิบเจ็ดกิโลนะ โอเคเดี๋ยวเราลองดูสวนพวกเราเคยมาไหมครับสวนเบญจสิริก็เป็นสวนที่สวยงามนะแต่ก่อนคือกรมอุตุนิยมวิทยา ที่เขาก็ย้ายสถานราชการไปอยู่ตรงบางนาแทนแล้วก็เอาตรงนี้ไปทำสวนนะก็เป็นสวนเล็กๆอยู่ไม่ไม่ก็ไม่เล็กนะ ผมว่าน่าจะสักสิบไร่ได้มั้งเนี่ยอยู่กลางสุขุมวิทเลยครับ แล้วก็มีสระน้ำตรงกลางแล้วก็ล้อมรอบด้วยมีรถไฟฟ้าถ้ามาก็ลงรถไฟฟ้าสถานีพร้อมพงษ์นะพร้อมพงษ์แล้วก็ ลง ก็ เปิดตีสี่ครึ่งผมว่าแถวนี้ก็มีผมว่าถามว่าทำไมเปิดเร็วผมว่า อย่างสวนลุมเองก็มีคนจำนวนมากที่ต้องไปทำงานไง เขาก็อาจจะตื่นเช้าแล้วก็มาวิ่งก่อนแล้วก็อาบน้ำอาบท่าไปทำงานอันนี้ก็ปิดดึกขึ้นก็เพราะว่า ผมว่าก็คงมีทำทำออฟฟิศนะบางทีทำสองทุ่มไม่อยากกลับบ้านก็ออกกำลังกายออกกำลังกายกันก่อนแล้วก็ค่อยกลับบ้านกันนะครับอ่ะทดลองเปิดสามสวนก่อนนะเบญจสิริสวนลุมพินีแล้วก็สวนจตุจักรเรียบร้อยดีนะครับพี่เรา
ครับ
เดินตรวจไปเนี่ยอืม
เดินตรวจอยู่ครับ
เอาเดินรอบๆให้เรียบร้อยนะ
ครับ
ไฟสว่างครบถ้วนไหมครับ
ก็
มีบางดวงที่เสียครับแจ้งหัวหน้าแล้วครับ
โอเคต้องรีบแจ้งหัวหน้าเลยนะ
ครับ
ครับแล้วก็เดินดูหน่อยเออโอเคครับ
ครับ ครับ
เรียบร้อยพร้อมนะวันนี้
ครับ
ต้องเข้าเวรเร็วขึ้นหน่อยเนี่ย
ครับเข้าเข้าไวกว่าเดิมครับเข้าตีสี่
โอเค อ่าโอเคครับดีครับดีครับ อ่าดูก็ ไฟสว่างใช้ได้นะ ในทางวิ่งนี่มันจะแข็งนิดนึง อนาคตอาจจะต้องปรับลู่วิ่งให้มันเป็นยางหน่อย ผมผมก็มาจะมาวิ่ง City Run แล้วจะแวะเข้ามาวิ่งอย่างนี้นิดหน่อยแต่วันนี้ยังไม่วิ่งเพราะว่าเดี๋ยว พวกเราเวียนหัวกันนะครับ เมื่อวานก็ มีข่าวดีนะน้องแอนนาได้ Miss Universe ก็เป็นครอบครัวกทมนะครับ คุณพ่อคุณแม่ของน้อง แอนนาก็เป็น เป็นทีมงานเราอะเป็นพี่น้อง ชาวกทมเหมือนกันก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ แต่น้องน้องคนนี้คงคิวแน่นนะถ้ามีโอกาสก็ เดี๋ยวเชิญมาเจอกันหน่อยแต่ว่าคงช่วงนี้คงคิวแน่นก็ดีดีใจครับที่ เลือดเนื้อเชื้อไขของชาวกทมก็ได้รับ ตำแหน่งนะแล้วก็เป็นตัวอย่างของความอดทนความ มุมานะนะผมว่านี่สำคัญเลย นะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทั้งน้องแอนนาแล้วก็ครอบครัว ก็ชาวกทมก็ขอยินดีด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ก็วงดุริยางค์ก็สนุกดีนะครับ พวกเรา ใครไปดูกันมั่ง ใครได้ดูหรือเปล่า ก็ต้องขอบคุณน้องๆทั้งสี่โรงเรียนนะครับเข้มแข็งแล้วก็ ดูฟังไปก็ขนลุกไปเนาะผมก็โชคดีได้ไปอยู่ข้างในด้วย แล้วก็พาไอ้ น้องแสนดีไปดูด้วยนะแสนดีก็ตื่นเต้นดีครับ แล้วก็กองเชียร์ก็สนุกสนานครับแต่ต้องบอกเลยว่ากองเชียร์โคราชเขาก็โอ้โหทานไม่หมดนะ รวมรวมกันมาเป็นแพ็คเลยครับเดี๋ยวเราต้องไปปรับปรุง อนาคตนะ ของเราแบบมา ต่างคนต่างมาเดี๋ยวต้องไปซ้อมกันให้ดีให้ดีกว่านี้หน่อยแต่ก็สนุกครับผมว่าเป็นบรรยากาศที่เป็นมิตรชื่นมื่นนะแล้วก็ ผมว่าคือบรรยากาศของ ความสามัคคีนะ เด็กๆมีโอกาสได้ มาแสดง ความเห็นกันนะครับแสดงแสดงไม่ใช่ความเห็นแสดงความสามารถกันนะ เออชอบเพลงหลายเพลงนะเมื่อวานนี้เพลงหลายเพลงเลยนะ ศรัทธาใช่ไหม ใจ สู้หรือเปล่า ไว้ไม่บอกมา โอ้โหเพลงนี้ก็ร้องกันทั้ง indoor stadium นะ ฟังแล้วก็ขนลุกเลยครับก็ดีนะพวกเรา กิจกรรมเมื่อวานต้องเมื่อวานที่พี่ผมรู้สึกว่าเออที่เราชอบอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อวานนี้ก็เป็นงานที่เราไม่ได้ใช้ organizer เป็นเรื่องเป็นราวนะแล้วคือก็เอาฝ่ายประชาสัมพันธ์ของกทม ร่วมกับสำนักต่างๆช่วยกันจัดนะครับ พิธีกรของเราก็เป็นพิธีกรที่ของคนกทมเองนะ ก็ทำได้ดีมากนะผมก็ขอบต้องขอบคุณทีมงานทุกคนเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตเช็ดเลยหน่อยนะ รู้สึกอ่ะดีขึ้น นี่เอาเสื้อเช็ดเลย นี่เราเดินตรวจตรวจสวนตอนตีสี่ครึ่งนะ เพราะเปิดแล้วดูที่ว่ามันปลอดภัยสำหรับพวกเราเปล่าโอเคไฟก็ยังสว่างดีนะ นะครับนี่ก็มีอุปกรณ์พอได้นะที่สวนเบญจสิรินะครับอยู่ข้าง เอ็มโพเรียมนะ วันนี้ก็เป็นเป็นงานที่เหมือนกันเราจัดภายในหนึ่งเดือนนะครับท่านผู้ว่าวิเชียรโคราชก็โหเข้มแข็งมากช่วยทุกอย่างเอาทีมงานมาไปหลายคันรถแล้วทีมเฉพาะกทมเองเราก็ลุยเต็มที่ก็ใครช่วยได้ก็ช่วยนะเราไม่ได้ใช้งบประมาณ อะไรเลยก็ขอขอบคุณทางการกีฬาประเทศไทยกรุณาให้ indoor stadium โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย นะแล้วก็มี ก็มีคนละนิดคนละหน่อยเห็นเมื่อวานก็มีบริษัทที่เอาขนมมาแจกนักนักเรียนบ้างนะ แล้วก็ผมว่าก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับแล้วก็ทำงานได้ดีนะก็ขอบคุณทุกคนที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็หวังว่าจะมีงาน ดีๆอย่างนี้มาให้พวกเราดูอีกนะ อันนี้ผมก็เดินอยู่ในสวนเบญจสิรินะครับที่บอกพวกเราเผื่อใครเพิ่งตื่นขึ้นมานะ วันนี้เป็นวันแรกนะครับที่เราจะเปิดสวนตีสี่ครึ่งสามสวนนะฮะก็มีสวนเบญจสิริสวนลุมสวนจตุจักรเอาสามสามสวนก่อน แล้วก็จะปิดสี่ทุ่มนะครับ พวกเราอยากให้เปิดสวนไหนเพิ่ม เอ่อเร็วหรือช้ายังไงบอกมานะครับ มีคนให้เสนอเปิดสวนเที่ยงคืนเลยเนาะ มีบอกเลยว่าให้เปิดทั้งยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย ก็เปิดได้ฮะถ้ามีคนจะใช้เราก็เปิดให้ แต่ต้องมีคนใช้เนาะไม่ใช่เปิดมาแล้วไม่มีคนใช้ก็ ลำบากเหมือนกันเนาะ อ่ามีคนมาวิ่งด้วยหนึ่งคนอยู่ตรงหน้า ดีครับ มีคนเดินสวนมาหนึ่งคน สวัสดีครับมาวิ่งบ่อยไหมจ๊ะ
เห็นมาจากที่บ้านเลยขับรถมาหาค่ะ
อ้าวจริงดิบ้านอยู่ไหนเนี่ย
บ้านอยู่ในซอยนี้
อ๋อแล้วปกติวิ่งไหม
วิ่งค่ะ
วิ่งกี่โมง
วิ่งประมาณช่วงเย็น
ขออนุญาตไลฟ์อยู่นะ
ได้ค่ะ
อ่าทักทายหน่อยวิ่งวิ่งกี่โมงวิ่งทุ่มหนึ่ง
วิ่งตอนหกโมงเย็นห้าโมงหกโมง
อ๋อที่ที่นี่อะไรจ๊ะ คนเยอะไหม หกโมงเย็น
เยอะค่ะ เยอะค่ะ เยอะ
เหรอโอเคตอนนี้ก็เปิดตีสี่ครึ่งมีอะไรต้องปรับปรุงไหมครับส่วนนี้
เอ่อ
ห้องน้ำดีไหม
ห้องน้ำดีขึ้น
ดีขึ้นใช่ไหม
ดีขึ้น
แต่สระว่ายน้ำยังไม่ได้เปิดมั้ง
ใช่ซ่อม
บ้านอยู่ซอยยี่สิบหกเนี่ยครับ
ยี่สิบสี่ค่ะข้างหลัง
ยี่สิบสี่อ๋อตรงนี้เองเดินมา
ใช่มาขับรถมาเลยค่ะ
อ๋อสบายเลย ถ่ายรูปกันไหมมา
ได้ แต่เดี๋ยวรอให้สว่างก่อนไหม
อ๋อได้ครับได้ครับ
ยังมืดอยู่เดี๋ยวเดินตามไปก็ได้
อ๋อ แล้วแล้วก็ดูจะดูว่ามันปลอดภัยดีไหม คือเขาให้เปิดตีสี่ครึ่งมันจะได้นั่นหน่อย จะได้แบบให้คนมาใช้ได้เร็วขึ้นหน่อย
อือหือ
แล้วไปทำงานที่แถวบ้านมาหรือว่าทำงาน
อ๋อไม่ได้ทำงาน
อ๋ออยู่อยู่บ้านนะ สบายจัง ดีครับ นี่ผมก็มาจากทองหล่อเลย อ๋อเขามี Zero Waste Park ด้วยนะ
อันนี้เพิ่งมาทำตอนก่อนเลือกตั้ง
อ๋อสวัสดีครับ
คนตามมาเต็มไปหมด
สวัสดีครับอ้าวโห ตีสี่ครึ่งมากันเยอะแยะเลยขออนุญาตไลฟ์สดนะ นี่ปกติมาแล้วหรือไง
ร้านค้า
อ๋อร้านค้าสวัสดีจ้า
ว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าที่อยู่ร้านค้าเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เปิดตีสี่ครึ่งดีไหม
ก็ลองดูค่ะ
ลองดูนะโอเค
ลองดูค่ะ
เพราะคนไม่รู้นี่เราต้องมาไลฟ์สดหน่อย
แต่จะมีเรื่องเพื่อว่าร้านค้าดูแลเรื่องห้องน้ำด้วยอะค่ะ
อ๋อ
ว่า
ร้านค้าดูแลน้ำให้
ใช่ค่ะดูแลแล้วก็จัดการเปิดไฟอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
เออดีเลยครับ โอเค ได้แล้วอุปกรณ์ห้องน้ำใช้ได้ดีนะ
มันจะล้าหลังไปเท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้
ได้ค่ะ
แล้วสระว่ายน้ำเขาเปิดยังเนี่ย
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวต้องซ่อมนะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ
สวัสดีครับ
วิ่งกี่โลครับผมวันนี้
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่สุเหร่า
อ๋ออยู่ตลาดข้างในบ้านดอนเหรอ
เราไม่เจอกันพี่ใช่เหรอ
อ๋อวิ่งทางนี้เหรอ
ใช่
เจอแต่ผมวิ่งริมคลองมั้งสวัสดีครับโอ้ยตีสี่กว่าครึ่งก็คึกคักเนาะตีห้าดีครับ
<laughs> วิ่งกี่โลครับผมวันนี้
ยังไม่รู้เลยวันนี้วันนี้ไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวก็วิ่งกะเดี๋ยววิ่งเออตอนนี้เดินก่อนเพราะว่าไม่มีเครื่องเดี๋ยวมัน
ใครใครถ่ายให้วันนี้ครับ
ผมถ่ายเองไง ใครถ่ายหรอกมาคนเดียวจะใครถ่ายให้
เดี๋ยวอยากคุยกับอาจารย์ด้วยนะคะ
เดี๋ยวแวะมาครับ
ค่ะเดี๋ยว
โอเคครับ เอาวิ่งดิไม่เป็นไรมันคอยเราผมยังไม่วิ่งคุณ
ผมผมวิ่งแล้วก็เดินไง
คุณวิ่งไปก่อน
ครับผม
วิ่งมาจากสุเหร่าเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
วิ่งมาเหรอ วิ่งทะลุซอยสามเก้ามาเหรอ
ใช่
อ่าสุเหร่า
ทุกวันครับผม
อะไรนะ
ผมทุกวันไง
อ๋อ
บางทีก็เล่น
วิ่งทุกเช้าไหมเนี่ย
ครับ
วิ่งทุกเช้าไหม
ก็ ครับ
ไม่วิ่งริมคลองอ่ะ
ผมบางทีผมวิ่งริมคลองบ้างมานี่บ้างครับผม
อ๋อโอเค
ผมวิ่งบางทีก็วิ่งเล่นห้าวันแล้วก็พักสองวัน
ดีครับ เป็นไงบ้าง โอเคป่ะ นี่สั่งทางนี้วิ่งเหรอ
อ๋อไม่ใช่ค่ะไปถอดเล็บมา
อ้าว ดีครับ
จะมีตรงเนี้ยค่ะฝั่งนี้
มันรกหรือไง
จริงๆจะมี เป็นจอดรถ
อะไรเงี้ย
เป็นที่จอดรถ
ตรงไหน
อันนี้ที่ก่อนตอนแรก
อ่ะก็แล้วก็ดีดิอยากให้มีที่จอดรถป่ะหรือไม่อยากให้มี
อ๋อจริงๆก็ดีค่ะแต่เพียงแต่ว่ารถมันอาจจะเข้ายากนิดหนึ่ง
อ๋อแต่ผมว่าจริงแล้ว
ช่วง traffic มันอาจจะยาก
ส่วนนี้นะ อย่ามีที่จอดรถมากเลย
ค่ะ
เพราะว่ายังไงก็ไม่พอ ให้มาแบบ mass transit ดีกว่า คือพอพอมันมีไม่เยอะ สุดท้ายไปดึงรถเข้ามา
อยากเสนอให้เป็นสวนให้หมาวิ่งได้
อ้าว อ๋อโอเคอันนี้น่าจะได้นะ
dog park เพราะว่าแถวนี้เป็น
โอเคอ้าวเดี๋ยวเอาตรงนี้เป็น dog park แล้วกัน
แถวนี้เป็นเป็นคอนโดทั้งนั้นแล้ว
เออเออใช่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 โอเค
คนมักจะเดินตรงเนี้ยค่ะพาหมามาเดินตรงถนนแล้วมันก็จะรถติด
โอเคครับ อ่าโอเคอันนี้ก็ดีนะอ่ากำลังหาพอดีจากไหนมา dog park
<laughs> ด้านหลังอันเนี้ยค่ะ dog park
อ๋อวันนี้ได้ได้หนึ่งไอเดียครับ เป็น dog park ไปจากสิริอ่าเดี๋ยวลองไปดูว่าทำได้แค่ไหน
ขอบคุณมากค่ะ
แล้วมีเลี้ยงหมาไหมเนี่ย
เลี้ยง
เลี้ยงในคอนโดนี่เหรอหรือบ้าน
อ๋อไม่ใช่ทั้งบ้านข้างหลังเขาจะเลี้ยงกันทุกคน
อ๋อดีครับ ก็ดีก็ต้อง on leash นะต้องแบบ
ใช่ใช่ต้องเก็บกวาดเองด้วย
เออ ต้องเก็บกวาดด้วย แต่ต้องถามคนใช้ด้วยนะคนอื่นเขาว่าไง
ใช่
ใช่ไหมว่าเขาเขาจะเอาหรือเปล่า
ก็เลยคิดว่าถ้าที่ตรงเนี้ยเคลียร์ดีๆเป็นเป็นสัดเป็นส่วนอาจจะไม่ลำบากคนอื่นนะ
อ่าดีครับดีครับเดี๋ยวลองดูให้
เดินตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวขอเดินตามไปเรื่อย
แต่ก็ดีนะ ผมก็ต้องอย่างพี่ชายผมก็เลี้ยงหมาก็ไปบึงหนองบอน
ๆจริงๆพี่สาวคุณ
อ๋อ
เอ่อ
อาจารย์พิชยา
ผู้ว่ามาที่นี่ตลอดเวลานะคะ
ใช่ใช่เขาอยู่แถวๆนี้ไง
เราเจอกันตลอดเวลา
อ๋อ เจอบ่อยใช่ไหม เออนี่ก็นั่นดีนะก็สว่างดี ดีครับ
ดีค่ะ
เดี๋ยวขอเดินตรวจหนึ่งรอบก่อนเดี๋ยวจะไปตรวจห้องน้ำหน่อยว่าเป็นไงบ้าง
ตามสบายเลย ขออนุญาตถ่ายด้วย
ได้จ้ะตามสบายเลยจ้ะ แต่ว่าทางวิ่งก็ยังผมว่าเริ่มหมดสภาพอาจจะปรับทางวิ่งให้มันดีขึ้นหน่อย นะครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกนิดหน่อยเมื่อคืนผมก็สลบเลยนะ หลังจากงาน เมื่อวานดูว่าวงเรียง
ดูค่ะดูดูนิดเดียว
เหรอสนุกดี เมื่อวานก็สนุกมากเลยฮะโอ้แบบแต่ละวงนี้ก็มีมุกแบบรับไม่
ว่าครับ
เซอร์ไพรส์เยอะสวัสดีครับทำอะไรเนี่ยเออ
มาเพิ่งออกจากเวรมาครับผม
เวไลเนี่ยอยู่ลูกกตัญญูเหรอ
อ่าอยู่สยามรวมใจครับ
อ๋อเรียบร้อยดีไหมมีเหตุอะไรไหมเมื่อคืน
แล้วก็ไม่ค่อย
สะพานถล่มไหมเหรอเมื่อคืนน่ะ
อะไรนะครับผม
มีสะพานถล่มไหมเหรอพระรามสอง
ไม่ตอนนั้นไม่ใช่พื้นที่รับผิดชอบ
อ๋อแล้วไปเช่าแถวไหนครับ
อ่าผมไปเข้าอยู่ซอยวัดเทพลีลาครับ
พี่ขออนุญาตไลฟ์สดนะ
ได้ครับ
แล้วทำเป็นไงทำแบบกู้ภัยหรือกู้ชีพ
อ่าเป็นหน่วยอาสาสมัครกู้ภัยครับผม
โอเคแล้วก็ต้องอยู่กี่โมงถึงกี่โมง
อ่าผมไปเมื่อตอนทุ่มกว่า
แล้วถึงกี่โมง
ถึงเนี่ยครับ
แล้วได้เงินเดือนไหมเนี่ยเป็นอาสาสมัครนี่ครับ
ตีสาม อ่าไม่ได้ครับเงินเดือน
อ้าวแล้วกลางวันทำงานเหรอ
ใช่ครับกลางวันก็ทำงานพนักงาน
อ่ะทำงานอะไรอ่ะ
พนักงานเซเว่นครับผม
เฮ้ยแล้วไหวอ่ะไม่ง่วงนอนเหรอครับ
อ่าไม่ครับผมมันมันมันชินแล้วครับ
เหรอแล้วก็อยู่กับรถ
ใช่ครับ
แบบถ้าเกิดมีฉุกเฉินก็ไปกับรถเขา
ใช่ครับผม
เหรอ
เมื่อก่อนก็อยู่ทางนี้ครับที่ที่เขามีเรื่องกัน
อ๋อ
ก็เลยย้ายอยู่ฝั่งนู้นแทนแล้ว
โอเคดีกว่าใช่ไหมอย่าไปทะเลาะกันนะ
ได้ครับผม
แล้วแล้วไม่เหนื่อยเหรอ
ออกถามว่าเหนื่อยไหมมันมันอยู่ที่ใจมากกว่า
อ๋อชอบใช่ไหม
ใช่ครับผม
ทุ่มหนึ่งถึงกี่โมงนะ
อ่าทุ่มหนึ่งผมอยู่ถึงตีสาม
แล้วก็กลับไปไปทำงานกี่โมงเข้างานเซเว่น
อ่ากลับสิบเอ็ดโมงครับเข้างานเซเว่น
ก็ได้พักแป๊บนึง
ใช่ครับ
โอเคครับขอบคุณมากนะแล้วทำอะไรต้องไปฝึกไหมเนี่ยฝึกแบบ
ได้ครับ อ่าต้องต้องเรียนครับผมต้องฝึก
อ๋อ
ทุกทุกอาสาสมัครทุกคนต้องจบหลักสูตรอี
แบบ กู้ชีพ
อาร์ ใช่ครับผมกู้ชีพกับกู้ภัยจะต่างกันนิดหน่อย
อ๋อ แล้วของเรารับผิดชอบส่วนไหนครับ
อ่าของผมอยู่ จะเป็นอาสาของสยามเขตใต้นะครับแต่ว่า
สยามรวมใจใช่ไหม
ใช้ ใช้เป็นรหัสของใหญ่
ของเราก็มีแต่สยามรวมใจมีปอเต็กตึงมีโลกกตัญญู
ใช่ครับผม
โอเคอย่าทะเลาะกันนะ
ได้ครับ
รักกันนะรักกันเออดีครับ
ได้ครับผม เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ขอบคุณมากเลยนะโอ้โหนี้ได้เจอน้องเขาเรียกอะไรแบบนี้เรียกว่าเป็นกู้ชีพหรือกู้ภัย
อ่าของผมเป็นกู้ภัยครับผม
กู้ภัยพวกไฟไหม้อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับผมก็กู้ภัยก็ทำได้หลายอย่าง
โอเค โอเคแล้วประจำอยู่จุดไหนอ่ะ
อ่าผม
มีศูนย์หรือว่าอยู่ประจำจุด
เป็น ส่วนมากผมจะไปอยู่ศูนย์เพราะว่าฝั่งนี้โดนยุบไปแล้ว
อ๋อโอเคโอเคศูนย์อยู่ที่ไหนครับ
ใช่ครับ อ่าอยู่บางกะปิครับผม
อ่าโอเคแล้วนี่มาทำอะไรตรงนี้
อ่ามามานั่งเล่นตรงนี้
พักผ่อนเปิดสวนเร็วขึ้นดีไหมเนี่ย
ดีครับท่านผู้ว่า
ดีไหมชอบไหมตีสี่ครึ่งนะ
ดีมากเลยครับผม ใช่ครับ
โอเคครับนะ ขอบคุณมากนะสู้ๆเอาชนมือหน่อย
ได้ครับ
เออขอบคุณนะ
ครับผม
นี่ครับน้องนี่ก็จิตใจเป็นสาธารณะนะทำอาสาสมัครกู้ภัยเนี่ยกลางคืนอยู่ถึงตีสามแล้วก็ไปเข้าเวรเซเว่นสิบเอ็ดโมงอีก นะเออดีนะครับก็ทำโดยไม่ได้หวังอะไรนะเพราะก็ไม่มีใครรู้หรอกใช่ไหมว่าเขาทำ ยกเว้นเราไม่ได้เดินมาเจอเราก็ไม่รู้นะ ครับก็ดีฮะเป็นช่วยกันนะ เออ วันนี้ก็เจอเรื่องดีๆแต่เช้าเลยนะครับเปิดแต่วันตีสี่ครึ่งนะโอ้ไฟสว่างดีฮะ เป็นจักรสิรินะอ่ะสวนเบญจสิริถ้าเราให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามามีใครเห็นด้วยไหมครับหรือใครไม่เห็นด้วยลองให้ความเห็นกันมาดีไหม หรือมีสวนไหนแนะนำไหมฮะที่จะให้เป็น dog park หรือว่าให้เอาสัตว์เลี้ยงเข้ามาได้แต่สัตว์เลี้ยงเข้ามาก็ต้องใส่ โซ่ล่ามนะก็ไม่ใช่ก็ต้องมีสายจูง แล้วก็มีการเก็บ เวลาน้องเขา อึอย่างเงี้ยก็ต้องเก็บใส่ถุงพลาสติกแล้วก็เอาไปทิ้งนะเพื่อไม่ให้เรี่ยราด คือก็ต้องมีความรับผิดชอบก็อยู่ร่วมกันได้นะครับเดี๋ยวในสวนใน ต่างประเทศส่วนใหญ่ในอเมริกาอย่างเงี้ยเขาก็เอาไปได้ทั้งแหละแต่เขาบอกว่าต้อง on leash on leash ก็คือต้องเหมือนกับมีโซ่เพราะว่าบางทีสุนัขเขาก็ไม่ได้ถูกกันนะ แต่แมวเออเราไม่ค่อยเห็นคนเอาแมวมาสวนสาธารณะเนอะแมวมันคงไม่ค่อยอยากมาเดินเล่นสวนสาธารณะอะไร ก็คงมีแต่หมาเนาะเออ วันนี้ก็มีอะไรนะครับวันนี้เรามาคนเดียว เพราะว่าพักพวกเราคงพักฟื้นจากวิ่งอุโมงค์เมื่อวานเออไม่รู้เช้านี้อุโมงค์เปิดยังตีห้าเฮ้ยเดี๋ยววิ่งไปดูอุโมงค์เนี่ยไหมเนี่ย ได้จ้ะเชิญเลยครับ โอ้สวยเลยขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
เอ๊ะกลับไปนอนต่อไหมเนี่ย <laughs> ตื่นแล้ว อ่าเจอพี่ฝ่ายรักษาละ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
นี่ฝ่ายรักษาเหรอ
ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะ
อยู่เขตไหนเนี่ย
อยู่นี่ค่ะส่วนนี้ค่ะ
รัตนานะ ดูที่นี่นะ
จ้ะ
เอาตรงไหน
เอาถ่ายให้หน่อย
ขอถ่ายด้วยนะคะขอถ่ายรูปด้วยนะ
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
นี่อ่า เข้ากี่โมงจ้ะเนี่ย
ค่ะ
หืม
แปดโมงครึ่งค่ะ
แปดโมงครึ่งมาทำไมแต่เช้าเนี่ย
อยู่นู้นน่ะ
บ้านอยู่ไกลบ้านอยู่ไกลหนองแขม
อยู่รามสองนู่น
โอ้รามสอง
ค่ะ ค่ะ นั่งรถสองต่อจ้ะ
บางนานะ โอ้โหนั่งรถกี่ต่อเนี่ย
สองต่อค่ะ
นะครับแล้วออกออกงานกี่โมง
ก็ ทำงานเนี่ยแปดโมงครึ่งค่ะ
ครับถึงกี่โมง ถึงบ่าย
ถึงสี่โมงครึ่งค่ะ
โอเคแล้วกลับไปอยู่รามสอง
ค่ะ
ถึงบ้านกี่โมงเนี่ย
ถึงบ้านก็ประมาณหกโมงทุ่มแล้วแต่รถติดไม่ติดค่ะ
อ๋อแล้วนอนกี่โมงครับ
ก็นอนประมาณสามทุ่ม
แล้วตื่นกี่โมง
ตีสาม
โอ้โห
เพราะรถจะออกตีสี่รถ
หนักกับผมเองเนี่ยตื่นตีสาม
รถรถรถสี่หกจะออกตีสี่ค่ะ
ออกมารถเมล์นะ
ค่ะ
โอเคขอบคุณมากทำมากี่ปีแล้วเนี่ยอืม
ค่ะ ก็ ยี่สิบกว่าปีแล้ว
บรรจุแล้วใช่ไหมเป็นอะไรนี่อยู่สวนหรืออยู่อะไร
ใช่ค่ะ อยู่ส่วนนี้ค่ะ
โอเคดีไหมสวนนี้สวยดีเนาะ
ค่ะ จ้ะ
มีพนักงานสวนกี่คนครับ
แค่สิบกว่าคนเอง
อ่าก็ดูต้นไม้ได้นะดีครับ
ค่ะเพราะมันเป็นส่วนเล็ก
แล้วเปิดตีสี่ครึ่งไม่ลำบากนะ
ไม่ค่ะ
เพราะเราก็เข้าเองเหมือนเดิม
ใช่
โอเค ฝากช่วยดูแลด้วยนะ
ค่ะ
มีอะไรจะให้ปรับปรุงไหม
อืม <laughs> ก็ไม่ค่ะ
ขาดเหลืออะไร
ไม่มีอะไรค่ะ
ไม่มีอะไรนะโอเคขอบคุณมากครับพี่
ค่ะค่ะค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
อ่าดีครับ อ่ามีคนเริ่มมาออกกำลังกายกันแล้วนะครับตอนนี้ นะก็มีคนเดินอ่ามากันเยอะแยะอ่านี่คนน้องคนเมื่อกี้มา ฮะ
หัวเข่าไม่ค่อยดี
อะไรนะ
หัวเข่าไม่ค่อยดี
ค่อยๆเอออย่าไปมา
เมื่อก่อนผมวิ่งมันเยอะนะครับผมวันละสามสิบโลนะ
อ๋อ โอเคโอเค
ทุกวันเลยนะทุกวันเลย
สามสิบโล
ใช่
ก็วิ่งมาไปสามสิบโล
ผมวิ่งทีเช้าสิบห้าเที่ยงสิบ
อ๋อ
เที่ยงสิบแล้วก็เย็นอีกสิบห้าอย่างเงี้ย
เออ ครับอันนี้พี่รอพอมาช่วยกวาดพื้นด้วยเนี่ย
หัวเข่าไม่ค่อยดีแล้วก็เดินวิ่ง
ค่อยๆไปค่อยๆไป
ครับผม ไม่ครับ
อ่านี่ก็มีร้านค้า
สวัสดีค่ะ
ร้านค้าช่วยเปิดห้องน้ำด้วยไหมเนี่ย
อ๋อดีใจจังเลย
เออ ดีใจไหม ขายดีไหมจ้า
ก็พอได้ค่ะ
ห้องน้ำไงไหมเนี่ยเข้าไปดูได้ไหมเนี่ย
เข้าไปดูได้ค่ะ
สะอาดดีไหมอ่า อ่าไฟสว่างดีนะครับ อ่า มีป้ายบอกให้ช่วยกดน้ำโถส้วมก็พอได้เนาะ แต่ไม่มีอ๋อมีแต่สายฉีดอ่ามีสายฉีดมียองหนึ่ง โถนั่งสองนะครับ ก็โอเคนะก็สะอาดพอใช้ได้แต่ก็ <laughs> อันนี้พอดีไม่มีใครอยู่เลยเข้ามาได้นะปัญหาคือไม่เป็น universal design นะครับแต่ว่าอ๋อแต่ว่าจะดูเขามีห้องรวมมาไม่รู้ มีห้องคนพิการไหมเนี่ย
มีจ้ะ
ปิดล็อกอยู่เดี๋ยวต้องเปิดนะวันหลัง อ๋อมีห้องพิการอย่างนี้เข้าได้วีลแชร์เข้าได้
ค่ะ มีกุญแจ
ใหญ่โตไหมเปิดไปเดียวจะได้ให้เขามาเข้าได้
ค่ะ ได้ค่ะ
เดี๋ยวเขาฉุกเฉินเปิดกุญหากุญแจไม่เจอก็วุ่นเลย
<laughs> มี
ก็ห้องวีลแชร์ยังล็อกอยู่แต่ป้าป้าก็เป็นคนดูอยู่แต่ว่าป้าควรจะเปิดไปเลย เผื่อป้าไม่อยู่คนมาฉุกเฉิน ขายดีไหมน้ำ
ก็พอได้ค่ะ ก็ได้น้ำนั่นแหละ
อ่าช่วยกันดูแลนะ
จ้า
ครับ
อาจารย์มาคนเดียวเหรอคะเนี่ย
มาคนเดียวจ้ะ เออแต่มันก็ไม่มีทางให้วีลแชร์ขึ้นนะ
มันมีทางแต่มันแคบนู่นอาจารย์
อ๋อเดี๋ยวไปดูด้วยว่าวีลแชร์ขึ้นยังไงนะ มาช่วย ดูแทนพี่กฤษณะของเรา
มันขึ้นยาก
อ๋อวีลแชร์ขึ้นยากมาเดี๋ยวต้องไปปรับ
เพราะว่ามันมัน slope แค่ตรงนั้น
เออ slope ไม่ดีตรงนี้
จ้ะเขามาตรวจคนคนพิการเข้ามาวันนั้นเขาก็บอกว่าให้ปรับปรุงตรงนี้ให้เขาหน่อย
เล็กไปนะไม่มีราวด้วย
ให้ปรับปรุงตรงนี้ให้เขาหน่อย
เดี๋ยววิ่งแล้วตกตกคอไปเลย
ใช่มันเลี้ยวยาก
อ่าเดี๋ยวต้องไปปรับปรุงหน่อยอ๋อนี่คือขึ้นแต่ก็อย่างน้อยก็มี slope พอได้
จ้ะ
อ่าแล้วขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วเข้าห้องน้ำเอาห้องน้ำเดี๋ยวคุณป้ารีบเอากุญแจไขเลยนะ
แต่ slope มันแคบ จ้าจ้า
เดี๋ยวไม่อยู่แล้วเขาเข้ามาแล้วไม่ไหว
ได้ค่ะ
อ่าโอเคครับก็ดีนะมีคนช่วยดูแล นะครับอ่าเรียบร้อยหนึ่งจุดนะ อันนี้ก็สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส พร้อมพงษ์นะ ดอกไม้สวย อ่าโอเคครับวันนี้ก็มาตรวจงาน คนจากสิริเป็นไงบ้างรีรอพอ เรียบร้อยดีนะ เปิดเร็วขึ้นเหนื่อยไหมเนี่ยเออ ได้เงินเดือนเพิ่มไหมเปิดเร็วขึ้น
ครับ
เขาให้เบี้ยเลี้ยงเพิ่มไหมเนี่ย ยังไม่รู้
ไม่รู้
ต้องเข้างานเร็วขึ้นไหมครับ คือเข้างานเร็วขึ้นบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นาราครับ
ที่ไหนนะ
นาราธิวาส
อ๋อนราธิวาส
ครับผม
แล้วบ้านกรุงเทพอะครับ
ครับ
บ้านกรุงเทพอยู่ไหนที่เนี่ยพักที่ไหน
อ๋อพัดอยู่ ด้านหลังเนี่ย
เอาแถวนี้เดินมาเลย อยู่พระรามสี่นะ
มัน ครับผม
เออ ห้องเช่าเดือนเท่าไหร่เนี่ยก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยวมาซื้อเดี๋ยว
ประมาณสองพันห้า
สองพันห้าอยู่คนเดียวหรืออยู่กับเพื่อน
อยู่กับเพื่อนสองคน
ก็คนละพันสอง
ครับครับ
อยู่ได้ไหม
อยู่ได้นะ
พอพอได้นะเงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยบอกได้ไหม
ประมาณหมื่นห้าหมื่น
หมื่นห้า
สี่หมื่นสี่กว่า
โดนหักไปเนี่ยหมื่นห้า
ใช่ครับ
โอเคทำงานถึงกี่โมงเนี่ยกี่โมงถึงกี่โมง
สองชั่วโมง
เนอะ
สิบสองชั่วโมง
สิบสองชั่วโมงโอเคแล้วได้กลับบ้านไหมครับเนี่ย
ครับ ได้ได้ได้ครับ
เพิ่งกลับมาไหม
เพิ่งกลับ
คิดถึงบ้านไหมเนี่ย มาอยู่กี่ปีแล้วฮะ
สองปีอะ
สองปีเอง
ครับผม
ชอบกรุงเทพไหม เออมาไกลเนาะ
ครับผม
โอเคเพิ่งมาอยู่เลยสองปี
ครับผม
แต่ก่อนอยู่นราธิวาสตลอด
ครับผม
โอ้ขอบคุณมากนะครับช่วยกัน สวัสดีครับเรียบร้อยดีทุกคนนะอันนี้หัวหน้าเนี่ย
ครับ
หัวหน้ามีปลอกแขนหัวหน้าชุดเรียบร้อยดีไหม
ครับ เรียบร้อยดีครับ
เรียบร้อยดีนะหัวหน้ามาจากจังหวัดไหนเนี่ย
ไทยธานีครับ
บ้านอุทัยธานีออกกลับบ้านบ่อยไหมฮะ
ครับ ก็ ก็ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่ครับ นานๆประมาณเดือนนึงกลับหนึ่งครั้งครับ
โอเค ดีครับสวัสดีครับพี่ มาบ่อยไหมเนี่ย ดีไหมเปิดเร็วขึ้นดีขึ้นไหมเนี่ย
ดีครับดีครับดีดีดีครับดีครับ
ชอบนะโอเคต้องช่วยกันนะมาเยอะๆ
ครับผม
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับอ่าดีฮะ
ครับ
โอเคขอบคุณมากทุกคน ครับผม ขอบคุณนะครับ อ่าก็ดีนะ อ่าลองดูนะว่าตกลงว่าอยากให้เป็น dog park ไหมให้เอาคนสัตว์เลี้ยงแต่ว่าก็อย่างที่บอกต้องมีกฎเกณฑ์นะเพราะฉะนั้นต้องพูดจริงๆอ่ะคนเลี้ยงหมาน้อยกว่าคนไม่เลี้ยง นะคนที่เลี้ยงสุนัขน้อยกว่าแต่ว่าโอเคก็ แบ่งปันนะเมื่อแบ่งปันช่วยกันดูแล
อาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ตามไลฟ์
ขออนุญาตไลฟ์อยู่นะบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่พระโขนงนี่ค่ะ
เออแล้วมาไงเนี่ย
ก็นั่งรถเมล์มา
โอ้ปกติมาทุกวันไหม
ทุกวันค่ะ
มาสายหน่อย
ก็ประมาณนี้แหละค่ะ
อ๋อตอนนี้เปิดแล้วตอนนี้ตีห้าแล้ว
อาจารย์คะขออนุญาตถ่ายรูป
ได้ไปสว่างๆดีไหมครับ
ค่ะ
แล้วมาวิ่งหรือมาเดินจ้า
ก็ทั้งวิ่งทั้งเดินเลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวกลับไปทำงานต่อ
ค่ะ
โอเคนั่งรถเมล์มา
นั่งรถเมล์มาค่ะ
รถเมล์วิ่งแล้วยังเนี่ยตีห้านี่
วิ่งแล้วค่ะ
รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะ
อ่าถ่ายตรงนี้ไหม
โอเคนะคะขออนุญาตนะคะ
โอเค ยินดีครับเป็นเกียรตินะ
ค่ะตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นเหมือนกัน ขอบคุณนะครับ โอเคครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ดีนะมามาใช้สวนมีอะไรให้ปรับปรุงไหมสวนนี้
ส่วนนี้ล่ะคะ
ครับ
ก็ก็ดีทุกอย่างนะคะ ห้องนงห้องน้ำก็โอเค
โอเคนะแต่แถวพระโขนงไม่มีสวนนะใช่ไหม
ค่ะ ก็มีตรงใต้ทางด่วน
อ๋อไอสวน
ตรงตรงข้างคลองเลยค่ะ
อ๋อ อันนั้นของไอตรงตรงแสนสิริป่ะ
ไม่ไม่ใช่ค่ะ ตรงตรง
ข้ามคลอง
ข้ามสะพานไปค่ะ จะมีสวนเล็กๆสวนหย่อมเล็ก
อ๋อเล็กๆไม่ได้ใหญ่ใช่ไหมครับ เดินไม่เดินไม่มันเดินนี่นี่มันกว่า
ๆค่ะ แต่ว่า ดึกๆอย่างเงี้ยไม่กล้าไป <laughs> มืดๆน่ากลัวตรงนี้
อ๋อแต่ที่นี่สว่างพอได้นะ เออต้องระวังงานเราถึงไม่อยากจะเปิดทุกสวน
ตรงนี้ยัง มีรปภก็ยังโอเคค่ะ
ใช่ใช่มีพอห้าคนช่วยดู ครับดีครับ แข็งแรงนะสุขภาพแข็งแรงนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ทำงานแถวแถวนู้นแหละครับทำงาน
อยากเจอตั้งนานแล้วค่ะมาไม่เคยเจอ
ขอบคุณนะครับไม่ค่อยได้มาสวนนี้ไงถ้าแถวนี้วิ่งข้างนอก
เห็นไปแต่สวนลุมสวนสิริกิติ์นะคะ
ใช่ใช่แถวนี้ผมผมจะวิ่งถนนวิ่งซิตี้รันวิ่งด้านนอกครับ
ค่ะ แล้วอาจารย์มาคนเดียวเหรอคะ
มาคนเดียวจ้า
ค่ะ
ขอบคุณนะสวัสดีทุกคนนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าโอเคนี่ก็สวนเบญจสิรินะครับสวยงามครับ โอเคแล้วยังไม่ลืมร้องเพลงประจำตัวเว้ย อ่ะร้องหน่อยดีไหม วันนี้แบบไม่ได้วิ่งเดี๋ยวตั้งใจร้องหน่อยมีคนบอกว่าไม่วิ่งแล้วจะร้องได้ดีกว่า แม้กายจะร้องว่าลาเพราะโลกทั้งใบบนบ่าหัวใจฉันยังใจฉันยังศรัทธา ชีวิตต้อง นี้ต้องเสียสละสิ่งใด ฉันยอมตั้งใจเต็มที่ แค่เพียงรอยยิ้มของเธอคนดี ตราบใดที่สัญญาณชีพยังดีฉันยังมีแรง อาจมี บางคราถึงคราวอ่อนแรงพักเดียวเดียวก็หายเพื่อคนที่รักเพื่อสิ่งที่หวัง ฉันจึงยังไว้ตั้งเตือนหัวใจ เตือนไว้ว่าฉันยังคงต้องไปต่อไป สัญญาณบอกให้ฉันไป เสียงใจบอกฉันทุกครั้ง ทำเพื่อคนข้างหลัง ทำเพื่อคน ข้างหลัง โอเคครับ เพลงประจำเออวันนี้ก็สวัสดีวันจันทร์พอดีเนาะอ้าวเช้าวันจันทร์นะวันใหม่นะวันที่หนึ่ง อ่าใครรักจะเสี่ยงโชคก็ขอให้โชคโชคดีวันนี้นะครับ แล้วก็เริ่มวันใหม่วันจันทร์นะด้วยพลังที่สดชื่นเมื่อวานเติมพลังกันกับวงดุริยางค์ดีๆ นักเรียนที่เก่งๆทุกคนนะจากทั้งโคราชทั้งกรุงเทพขอบคุณน้องๆทุกคนนะตั้งใจฝึกซ้อมกันเต็มที่เลยสนุกสนานมาก แล้วก็สนุกนะผมก็แบบเออแล้วก็เห็นน้องแล้วก็รู้สึกมีความหวังนะเออเนี่ยแหละคืออนาคตของชาติที่ มี talent มีความสามารถตั้งใจมีระเบียบวินัย แต่เวลาน้องพวกนี้ก็สนุกดีนะน้องอย่างไอ้ที่สวนนารีใช่ไหม ตอนโอ้โหตอน เล่นนี่ก็ระเบียบวินัยเป๊ะเดินมาเคร่งขรึมแต่เวลามันก็ด้านกระจายเหมือนกันนะตอนที่ไป เจอเขา ที่ ที่งานเลี้ยงอ่ะที่มหาวิทยาลัยบ้านสมเด็จนะที่คือเลี้ยงก็น้องเขาก็สนุกมากแล้วทุกคนก็คือเป็นน้องที่มีดนตรีในหัวใจไงเขาวงขึ้นเพลงไหนแล้วร้องได้ตลอดแล้วก็ ด้านกันกระจายเลยเมื่อวานที่ตอนไลฟ์สดถ้าใครเห็นตอนไทย พี บี เอส น่ะหลังจากที่ผมมอบของให้ท่านท่านผู้ว่าไปที่ลึกผมก็เดินไปทัก น้องสุรนารี ใช่ไหมจริงแล้วไม่ถามอะไรหรอกถามว่าที่ถามเขานะถามว่าคนไหนนะที่ชวนผมไปเต้นเมื่อวานนี้ คือเมื่อวานนี้ผมนั่งนั่งนั่งอยู่แล้วก็มีน้องมา จูงมือออกไปเอาไปเอาไปแดนหน่อยเอาไปเต้นหน่อยเลยหาตัวหน่อยว่าใครเป็นผู้ก่อการเมื่อวานนี้ ก็มีน้องคนหนึ่งเขายกมือน้องที่อยู่ข้างหน้าเขาบอกเนี่ยเป็นคนจูงมือไปเต้นเอง นะจริงแล้วไม่ได้ไม่โดนน้องเขาชวนไปเต้นนะก็เลยเมื่อวานที่เดินไปทักเขาบอกว่าคนไหนนะที่เป็นคนจูงมืออาจารย์ออกไปเต้นเออหาตัว ที่แต่ก็สนุกดีครับเป็นวันงานเลี้ยงที่ประทับใจนะแล้วก็ง่ายๆ ก็ใช้ห้องอาหารของมหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็อาหารก็ง่ายๆข้าวหมูแดงหอยทอดไอติมอะไรเงี้ยโดนัทง่ายๆแต่ก็เป็นงานแล้วก็วงดนตรีก็เอามาจากของโรงเรียนกทมเองนะ ที่เล่นได้มันมากเลยก็เป็นงานที่ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรแต่ว่าผมว่าได้ความประทับใจแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีโอเคนะครับพวกเรา อ่ะคิดถึงทุกคนนะไปละเดี๋ยวต้องวิ่งต่อ ก็คงหยุดแค่นี้นะครับสวัสดีวันจันทร์นะครับสู้ๆขอให้ทุกคนมีกำลังใจมีกำลังใจ ต่อลุยต่อไปนะ เรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะดีใจน้องแอนนา นะครับสายเลือดของชาวกทมนะครับเราทุกคนก็ดีใจนะครับ น้องเป็นน้องที่เก่งมีความอดทนเราไม่ได้พูดถึงความสวยเราพูดถึงความตั้งใจความอดทนความพยายามของน้องเขานะที่เรียน เรียนจนจบแล้วก็เรียนได้เก่งนะมีความพยายามทั้งที่อาจจะมีทรัพยากรด้านอื่นจำกัดนะก็ภูมิใจนะครับในความเป็นเลือดเนื้อของชาวกทมอ๋อคนก็มาวิ่งกันเยอะนะตอนนี้นี่ผม observe เอ้ยสังเกตการอยู่ด้านไกลๆนะไม่ไปรบกวนเขา นะครับเนี่ยฮะเช้าวันจันทร์ก็เริ่มขยับกันแล้วครับ เออมาอีกแล้ว อยู่แถวนี้อยู่เนี่ยเออ โอเค คนนี้เมื่อวานไปวิ่งกับเรามานะครับ โอเคนะใครมีข้อแนะนำเรื่องสวนก็เชิญคอมเมนต์เลยนะสวนไหนอยากจะให้เป็น dog park อยากให้เอาสัตว์เลี้ยงไปได้นะหรือว่าไม่อยากให้เอามาก็บอกได้ครับเราฟังทุกความเห็นนะ ถ้าคิดว่าไม่อยากให้เอามาก็ได้บอกมาได้ว่าเออทำไมถึงไม่อยากให้เอาคนเอาสุนัขมาอะไรเงี้ย นะครับตอนนี้ก็มีไม่กี่สวนนะมีที่บึงหนองบอนบางที่เป็นสวนใหญ่ที่คนเอาไปได้แต่ก็ไกลนิดนึง นะครับ โอเคงั้นผมไปก่อนแล้วกันนะฮะทุกคน สวัสดีอาจารย์นะแล้วเดี๋ยวมีอะไรรายงานกันวันนี้ก็คงมีประชุมแต่เช้านะ แล้วคงมีภารกิจเยอะหลายเรื่องวันนี้โอเคสวัสดีนะครับทุกคนขออนุญาตก่อนนะ